สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้โค้ชเภสัชพี่โหน่งและโค้ชพิรัตน์นะฮะจาก Fit Coach Thailand เนี่ยนะครับช่อง TikTok นะครับเภสัชพี่โหน่งเนี่ยนะครับวันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเคล็ดลับเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง ถ้าตัวเองเป็นเบาหวานจะต้องหลีกเลี่ยงอะไรบ้าง 5 อาหารที่อยากจะมาบอกในวันนี้นะครับที่เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเรากลัวว่าเราจะเป็นเบาหวาน หรือเราเป็นเบาหวานแล้ว เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้ อันดับแรกก็คือว่าอาหารประเภทข้าวข้าวเหนียวขนมปังนะครับซึ่งเราจำเป็นต้องกินนะฮะเพราะมันเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับแต่แนะนำอย่างยิ่งให้กินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับก็คือเป็นข้าวกล้องนะครับเป็นขนมปังโฮลวีตอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะทำให้เวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้อย่างช้าๆเพราะค่าดัชนีน้ำตาลของคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยนะครับจะดีกว่านะครับคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวซึ่งจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็วเกินไปน้ำตาลจะขึ้นเร็วมากๆอันที่2เนี่ยนะครับที่อยากจะแนะนำเป็นอย่างยิ่งก็คือหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเช่นน้ำอัดลมกาแฟเย็นชาเย็นซึ่งตอนนี้มีขายเกลื่อนมากๆเลยนะครับและคนเป็นเบาหวานก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะฮะเราสามารถกินน้ำตาลเทียมแทนได้ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับอันดับ3ที่พยายามหลีกเลี่ยงเลยนะครับก็คือกลุ่มขนมปังเบเกอรี่นะครับเพราะขนมปังเบเกอรี่ก็คือเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่นอกจากเป็นแป้งแล้วเนี่ยนะครับมีน้ำตาลในขนมปังและเบเกอรี่ด้วยยังไม่พอเนี่ยนะครับในขนมปังเบเกอรี่ก็มีเนยด้วยนอกจากมีเนยยังไม่พอเนี่ยนะครับบางยี่ห้อมีน้ำมันด้วยนะครับซึ่งจะทำให้น้ำหนักเราเยอะเกินไปซึ่งคนเป็นเบาหวานเราจะต้องพยายามคุมน้ำตาลในเลือดแล้วก็คุมน้ำหนักตัวให้ได้ด้วยนะครับอันดับ4ที่ต้องหลีกเลี่ยงมากๆเลยนะครับก็คืออาหารที่ราดด้วยกะทิต่างๆนะครับเพราะกะทิเนี่ยนะครับจะทำให้ไขมันเราเกินนะครับซึ่งแคลอรี่สูงเราก็มีโอกาสที่จะอ้วนง่ายขึ้นแล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องหลอดเลือดด้วยนะครับอันดับ5เนี่ยนะครับก็คือเป็นอาหารที่ต้องพยายามหลีกเลี่ยงมากๆเพราะคนไทยเนี่ยนะฮะรู้จักกันมาสมัยโบราณดั้งเดิมเลยทีเดียวว่าชอบกินขนมมากนะครับขนมขบเคี้ยวต่างๆก็อร่อยส่วนใหญ่ก็เป็นแป้งและน้ำตาลขนมหวานที่เป็นขนมไทยต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นน้ำตาลหรือขนมฝรั่งต่างๆไม่ว่าขนมเค้กต่างๆก็เป็นแป้งแล้วก็น้ำตาลนะครับกินได้บ้างนะฮะไม่ใช่พี่โหน่งไม่แนะนำให้กินอะไรเลยเนี่ยนะครับบอกอะไรก็ห้ามไปหมดกินได้บ้างแต่ต้องดูแลตัวเราเองถ้าเรากินของหวานเยอะหรือกินบ้างเราจำเป็นต้องออกกำลังกายเพื่อให้น้ำตาลในเลือดเราสามารถที่จะสมดุลได้นะครับนั่นคือ5อาหารสำหรับคนป่วยเบาหวานนะครับหรือคนที่ยังไม่เป็นเบาหวานแล้วกลัวที่จะเป็นเบาหวานต้องหลีกเลี่ยงนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับโค้ชเภสัชพี่โหน่งและโค้ชพิรัตน์ก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสุขทุกๆวันนะครับขอบคุณมากๆที่กดติดตาม Fit Coach Thailand นะครับช่องเภสัชพี่โหน่งนะครับและขอบคุณมากๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ